ค่ะ วันนี้พามาดูทุเรียนหมอนทองของจันทบุรีใช่ไหมคะ ของที่ตลาดไอยรา เมื่อกี้ซื้อไปแล้วไหนดูทุเรียนนี่อาม มาโชว์มาโชว์ ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่าอะไรเนี่ย มาได้เลยนะคะ
เจ๊ขิงค่ะ
เจ๊ขิงนะคะ นี่นะคะ เจ๊ขิงนะคะ ตลาดทุเรียนของไอยรานะคะ อันนี้ขีดละเป็นขีดละ55 บาทเนาะแต่ที่เมื่อกี้ซื้อไปนะขีดละ40 บาท ก็ได้อยู่นะคะ เป็นของจันทบุรีเนาะ ถ้าใครผ่านมาที่ตลาดไอยรามาที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกร้านนึงนะคะ let's go ไป เร็วปะ นี่ค่ะ มาเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้ได้ถ่ายวิดีโอไปแล้วนะคะ มีเยอะ แต่ว่า เลือกไม่ไหวเหมือนกัน ซื้อไปแล้วอะ เยอะมากจริงๆนะ ตอนนี้นะคะทุกคน คือตอนนี้จะมีคนมาไม่ค่อยเยอะหรอก เพราะว่า มันก็เป็นช่วงวันหยุดด้วยเฮ้ยอันนี้110 บาทเองแกอาม110 บาทแต่มันไม่พอไส้อามหรอกเนาะที่เห็นแล้วอะแบบไส้อามอาจจะใหญ่ไปนิดนึง <laughs> ไม่พอไส้มาฐานะเนี่ย <laughs> นี่ขีดละ30 บาท แกทำไมไม่มานี่ ไม่ทันแล้ว <laughs> อามบอกว่าไม่ทันแล้วนะคะทุกคน <laughs> อ่ะ โอเคเฮ้ยอันนั้น200อามทำไมแกไม่มาดูนี่วะดูดิ เนี่ย240ไอ้อาม อันนี้ทุเรียนอะไรคะระยอง หมอนระยองอันนี้หมอนระยองแกซื้ออะไรมา
หมอนทอง
อันนี้หมอนทองมันก็หมอนเหมือนกัน โอเค <laughs> พามาดู อันนี้ก็แค่40 บาทนะคะทุกคนเฮ้ยแต่เมื่อกี้โอเคอยู่นะอามพูดถึงอะโอเค
โอ้แล้ว
ไป let's go เดิน พามาเที่ยวนี่แหละพาพี่ๆมาเที่ยวนี่แหละอะ เฮ้ยนี่ขีด45นี่นะคะ ที่ไอยราเนี่ยก็จะมีทุเรียนเยอะ แล้วก็ตอนนี้เป็นหน้าทุเรียนแล้ว ถ้าใครอยากกินทุเรียนดีๆ หรือว่าไม่ซื้อยกแข่งหรือว่าไม่ซื้อยกที่มันเป็นเยอะๆก็มาไอยราได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นทุเรียนเหมือนกัน ค่ะทุกคน พามาชมพามาชมพามาชม นี่นะคะ ได้ไปแล้วนี่นะคะร้านนี้ก็มีนะ ร้านนี้ก็45 บาท ไม่เยอะเลย มีคนกำลังเดินมาซื้อ เยอะแยะ คือส่วนตัวเราเป็นคนที่ไม่ค่อย เรื่องมากพิถีพิถันกับการซื้อเท่าไหร่แล้วก็เลือกทุเรียนเนี่ยไม่ค่อยเป็นหรอก ก็คือเห็นร้านไหนเราก็ซื้อเลยอะไรเงี้ยเอาที่เราสะดวกแล้วเอาที่เราแบบชอบใจอะไรแบบเนี้ย <laughs> คือทุเรียนก็คิดว่าทุเรียนมันก็ไม่เหมือนกันแหละถ้าเป็นหมอนทองเป็นระยองอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็คงมาเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าร้านไหนรสชาติดีอะไรยังไงอะ เออจริง ไม่ค่อยแบบว่าเรื่องเยอะอะไรแบบนี้วันนี้ก็พากันชมแค่นี้ เดินร้านนี้ร้านนี้ ไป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  เฮ้ยร้านนี้ก็ดีทำไมเราไม่มา เนี่ยนะคะ ร้านนี้ก็ขีดละ40 บาทนะคะ170ถ้าอามกินก็คือแมวดมแล้วล่ะเพราะว่าอามมันกินเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ร้านนี้
ถามได้นะคะ
อันนี้ขีดเท่าไหร่คะ
50ค่ะ
โอ้ ร้านนี้สวยมากเลยทุกคน <laughs> เนื้อดีมากเลยจริงๆเมื่อกี้50เองอาม
จับเนื้อดูได้นะ
นู่นน่ะที่เราเอาไปแล้วโห
ฮะ
ซื้อให้
ไม่มันซื้อไปแล้วปะ ซื้อไปแล้วก็ซื้อไป คือมันเป็นของอาร์มแล้วล่ะวันนี้นะคะอ้าว ฝากไว้แค่นี้นะคะกับทุเรียนหมอนทองตลาดไอยรานะคะล่ะ <laughs>